ค่ะ จังหวัดน่านร่วมประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ที่ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมประกาศเจตนารมณ์ต้านการทุจริตแบบพร้อมเพรียงทั่วประเทศ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน เพื่อปลุกพลังสังคมให้ไม่ทนต่อการทุจริต
นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับได้ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตและเสริมสร้างระบบป้องกันการทุจริตการประเมินความเสี่ยงของโครงการที่ใช้งบประมาณจำนวนมากและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเท่าเทียมพร้อมผลักดันวัฒนธรรมซื่อสัตย์สุจริตและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวังการทุจริตโดยได้ย้ำถึงนโยบายไม่รับของขวัญทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่หรือว่า no gift policy นะครับของหน่วยงานเพื่อป้องกันการทุจริตโดยมีหลักเกณฑ์ของปปช.ควบคุมโดยให้ยึดตามประกาศของแต่ละหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเป็นหลักด้วยนั่นเองนะครับเรื่องของวันต่อต้านคอร์รัปชันนะ
ค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนายพัชระศรีมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญร่วมกับพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพันเอกสุกิจพินโยรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจำนวนมากจากจังหวัดเชียงรายสู่ตอนในของประเทศโดยใช้รถยนต์ตู้เป็นยานพาหนะเมื่อถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมามีรถยนต์ตู้ทะเบียนปัตตานีขับมายังด่านตรวจสบปราบจึงทำการขอตรวจค้นครับโดยมีนายไพศิลป์เป็นผู้ขับขี่และแสดงอาการมีพิรุธพูดจาวกวนตรวจพบมีสารเสพติดเมทแอมเฟตามีนในร่างกายครับ
จากนั้นจึงได้ขอตรวจสอบโทรศัพท์พบว่ามีการพูดคุยกับผู้ที่ใช้ชื่อไลน์ว่าจ่าโจ้สามีหญิงหญิงมีการส่งพิกัดทางการเดินทางผ่านภาพถ่ายของรถยนต์ตู้ทะเบียนฮนกฮูกพสำเภาเก้าหนึ่งสองหนึ่งกรุงเทพตำรวจจึงได้มีการติดตามหารถต้องสงสัยพบว่าจอดเติมลมที่สถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอสบปราบจึงได้เข้าไปตรวจสอบและผู้ขับขี่ได้วิ่งหนีไปตรวจสอบภายในรถพบถุงกระสอบหกกระสอบบรรจุยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบหกก้อนประมาณ แปดแสน เม็ดและของเหลวสีแดงกลิ่นคล้ายวานิลาบรรจุอยู่ในขวดพลาสติก ยี่สิบห้า ขวดผงสีขาวขุ่น ยี่สิบห้า ถุงซึ่งซุกซ่อนอยู่ในช่องลับของตัวรถจากการซักถามนายไพศิลป์ให้การว่าผู้ที่วิ่งหนีชื่อว่านายธินพัฒน์หรือโจ้อายุ สามสิบเจ็ด ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดปัตตานีผู้ที่ใช้ชื่อไลน์ว่าจ่าโจ้สามีหญิงหญิงจึงได้ทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสบปราบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับตอนนี้ภาครัฐก็
พลคนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงรายน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่อาคารอเนกประสงค์บ้านหัวฝายอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดงานมหกรรมรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยมีนางนิตยาดีสุวรรณพัฒนาการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีพระวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนอย่างยั่งยืน
กิจกรรมนี้นะครับเป็นเวทีให้เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงรายได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์พร้อมทั้งร่วมกันรักษาความปลอดภัยและความสงบสุขในชุมชนให้ปลอดจากยาเสพติดและพิธีมีพิธีมอบเกียรติบัตรบุคคลตัวอย่างคืนคนดีสู่สังคมจากโครงการชุมชนล้อมรักบ้านหัวฝายมอบเกียรติบัตรแก่เจ้าหน้าที่ผู้ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอจำนวนสิบแปดรายมอบทุนการศึกษาแก่เด็กสมาชิกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวนสิบห้ารายและจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนิทรรศการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนิทรรศการบำบัดทุกข์บำรุงสุขจากหน่วยงานต่างๆอีกจำนวนสิบห้าบูธด้วยเช่นกันนะครับต้องนับว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นเป็นกองทุนที่ส่งผลดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเป็นสำคัญ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ใช้ชุมชนเป็นสถานที่บำบัดแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่หลงไป ที่เทศบาลตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีรับมอบผ้าห่มกันหนาวในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนำผ้าห่มกันหนาวจำนวนหกร้อยผืนมามอบให้กับประชาชนชาวอำเภอฝางครับ
จากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวของราษฎรใน แปด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่บ้านของอำเภอฝางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ายังมีความต้องการเครื่องกันหนาวสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ชิ้น ซึ่งทางอำเภอได้เร่งประสานขอรับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนต่อไป ยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ใน พระครูปรัชทีนวัฒน์ ญาณสิทธิวาทีเจ้าอาวาสวัดยางกวงตำบลหายาในตัวเมืองเชียงใหม่อดีตสามเณรธรรมมาทองเชิญชวนศรัทธาประชาชนชาวเชียงใหม่ร่วมงานเขาดาวสวดมนต์ข้ามปีขึ้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป
ทั้งนี้การสวดมนต์สาธยายพระไตรปิฎกประกาศพระปริตรเชื่อว่ามีพุทธคุณสามารถคุ้มครองปกป้องอันตรายจากทั้งภายนอกและภายในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและอุปสรรคนะครับรวมถึงจะมีการเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิสร้างสติเสริมปัญญาให้กับตนเองเป็นทางอันประเสริฐทางแห่งความดับทุกข์และโลกุตตรธรรมนะครับหมายถึงธรรมที่พ้นจากโลกหรือว่าอยู่เหนือวิสัยของโลกต้อนรับศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับจึงขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมสวดมนต์ด้วยกันทุกเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิประชาชนก็สามารถร่วมสวดมนต์สร้างอานิสงส์ได้ทุกวันนะครับซึ่งแต่ละวันก็จะมีเด็กเยาวชนแล้วก็ผู้สูงอายุในชุมชนมาร่วมกิจกรรมกันแบบนี้เลยนะครับ